บ้านคนพิการในตำบลสระใครได้รับการปรับปรุงใหม่ มอบโอกาสการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น วันพฤหัสบดีที่ 30 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ บ้านโพนสวรรค์ หมู่ที่ 5 ตำบลสระใคร อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย นายทวีป ไทยสวี นายอำเภอสระใคร พร้อมด้วย นายกสมนึกรัตนคุณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระใคร ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและมอบบ้านที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้กับคนพิการในพื้นที่ 2 หลังภายใต้โครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 โดยมีคณะผู้บริหาร รองนายกอบต.เลขานุการ ประธานสภาตำบลสระใคร ผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชน รวมถึงประชาชนจิตอาสาตำบลสระใครมอบบ้านหลังแรกให้กับนางต่อเพ็งโสม บ้านเลขที่ 55 หมู่ที่ 5 ตำบลสระใคร อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย โดยทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคาย ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสระใครได้ดำเนินการปรับปรุงบ้านให้มีความเหมาะสมกับสภาพความพิการ มอบโอกาสในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น บ้านหลังที่ 2 มอบให้กับนายบุญยืน มาลัยยะ บ้านเลขที่ 14 หมู่ที่ 5 ตำบลสระใคร อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย โครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ มุ่งหวังยกระดับคุณภาพชีวิตของคนพิการ ให้สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีและมีความสุข โดยทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้จัดสรรงบประมาณสนับสนุนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการปรับปรุงบ้านให้กับคนพิการที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ นายทวีป ไทยสวี นายอำเภอสระใครกล่าวว่าการปรับสภาพบ้านให้กับคนพิการเป็นการสร้างโอกาสในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น ช่วยให้คนพิการสามารถพึ่งพาตนเองได้และรู้สึกมีคุณค่าต่อสังคม ทางอำเภอจะส่งเสริมและสนับสนุนโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อคนพิการอย่างต่อเนื่องต่อไป นายกสมนึกรัตนคุณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระใครกล่าวเพิ่มเติมว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลสระใครมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกกลุ่ม โดยเฉพาะคนพิการ โครงการปรับสภาพบ้านนี้เป็นการบรรเทาความยากลำบาก ช่วยให้คนพิการสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสระใครจะขยายโอกาสให้กับคนพิการให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชนต่อไป นางต่อเพ็งโสม ผู้ได้รับการปรับปรุงบ้าน กล่าวด้วยความดีใจว่ารู้สึกดีใจและขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยเหลือบ้านหลังใหม่นี้สะดวกสบายเหมาะกับสภาพความพิการทำให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนายบุญยืนมาลัยยะ ผู้ได้รับการปรับปรุงบ้าน กล่าวเสริมว่ารู้สึกขอบคุณทุกท่านที่ช่วยปรับปรุงบ้านให้ บ้านหลังนี้สะดวกสบาย ปลอดภัยทำให้รู้สึกมีคุณค่าต่อสังคมมากขึ้น การมอบบ้านที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้กับคนพิการในตำบลสระใครเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความพยายามในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนพิการในสังคม ยังมีคนพิการอีกมากมายที่ต้องการโอกาสและความช่วยเหลือ เราทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมที่ทุกคนมีศักดิ์ศรีและมีความสุขเท่าเทียมกัน โดยการสนับสนุนโครงการต่างๆ ที่ช่วยเหลือคนพิการ ร่วมสร้างสังคมไทยที่ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกัน อุทัยดอกไม้ สักไทย .com รายงาน สระใครเมืองน่าอยู่ประตูสู่หนองคาย นบไหว้พระศรีอาน ข้าวสารหอมมะลิชั้นดี มีหลวงพ่อใหญ่คู่เมือง ลื่อเลืองคุณธรรม สนับสนุนข่าวโดยหจก.ราชามุ้งจีบ มุ้งจีบ มุ้งม้วน มุ้งลวด รางวัลระดับอาเซียน บริหารงานโดยคุณวีรยุทธ์ลูกอิน โทร 081-172-0320 น้ำดื่มกันตา น้ำดื่มของชาวสระใครสะอาดปลอดภัย ใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต บริหารงานโดยดร.เสน่ห์ สุวิธรรมมา พร้อมบริการจัดส่งในเขตพื้นที่อำเภอสระใครและพื้นที่ใกล้เคียง โทร 081-799-5713 เกิดที่สตูดิโอ รับผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทร 098-569-0026